สวัสดีครับ ก็ยังอยู่กันกับ stellar Blade นะครับ เกม action สาวอกเด้ง เช้งวับสับประสูน part ที่ สิบเก้า แล้วนะครับ ก็น่าจะเป็น part จบแล้วนะ ผมก็ไป spoil เนื้อเรื่องมานะครับ ปรากฏว่ามันสามารถมีฉากจบที่เราเลือกได้ถึง สาม แบบนะครับ ซึ่งแบบที่สองเนี่ย ผมไม่สามารถจบได้แล้ว เนื่องจากว่าเราทำภารกิจกับลิลลี่เนี่ยครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนจบแบบที่หนึ่งเป็นยังไงก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะครับ ใกล้แล้ว ล่ะ
The end of my journey.
จุดสิ้นสุดของการเดินทาง โอเค นั่นไงกะแล้วไอ้ดำ แกเป็นงูสวัสด์ใช่ไหมแก เอายาไหมล่ะฮะ
Eve,
อีฟ ฉันกำลังรออยู่เลยนะจ๊ะ
I've been waiting.
It's like I thought.
เป็นอย่างที่ฉันคิดสินะ เป็นนายนั่นเอง adam เหรอ ทำไม adam อยู่ที่ได้ล่ะฮะ นี่ไงล่ะ เฮ้ย เฮ้ย เซฟิรอสว่ะ ฮะ Final Fantasy เหรอ เอ้ย นั่นก็มีปีกเดียวนะ ไอ้นี่มีสามปีก
I know this is a disappointment.
ฉันรู้ว่านี่มันน่าผิดหวัง ฉันขอโทษนะจ๊ะ
I'm sorry.
อีฟจ๋า
Everything that has happened until now
ทุกอย่างที่เคย เกิดขึ้นถึงตอนนี้รวมถึงก่อนหน้านั้นด้วยอ่ะ เอ อ
it began with me.
มันเริ่มฉันเองและฉันคือต้นตอทั้งหมด
I am the source of it all.
เอ้ย มีตอด้วยเหรอแก เออ
Adam.
adam
Or would you prefer I call you?
หรือจะให้เรียกว่า Elder ดีล่ะฮะ ไอ้แก่ใช่ไหม
Scheming.
แกมีแผนอะไร
You pretended to rescue me.
นายแกล้งทำเป็นช่วยชีวิตฉันแกล้งทำเป็นช่วยฉันทำภารกิจ
Pretended to help me on my mission. All under the guise of helping Xion.
ที่ทำเป็นช่วยเหลือไซยอนตลอดมานี่ เป้าหมายแท้จริงคืออะไรฮะ
Really after?
แกหลอกฟันฉันเหรอ
I want atonement.
ฉันต้องการไถ่บาป ฉันอยากรับการให้อภัย
I want forgiveness.
ฉันอยากให้พวกเราได้รับการ เยียวยา จ้ะ
I want us to heal.
เออ
Please know
ได้โปรดรู้ไว้ด้วยว่า
that everything I have
ทั้งหมดที่ฉันทำมาถึงตอนนี้
I have done since.
ฉันจริงใจนะจ๊ะ ไม่จริงโจ้
Enough of this nonsense!
เลิกไร้สาระสักที
My comrades,
พวกพ้องของฉัน
people of Xion who trusted you,
เราผู้คนของไซ โยนที่เชื่อใจ นาย
tell me why they had to die!
ช่วยบอกทีว่าทำไมพวกเขาถึงต้องตายด้วยฮะ
Eve,
อีฟ
you...
เธอ
You have every right to be mad.
เธอมี สิทธิ์เต็มที่นะที่จะโกรธฉันเข้าใจ
I understand.
Elder Naytiba,
เอลเดอร์ naytiba นายมัน
you...
Listen to me,
ขอร้องฟังฉันก่อนนะอีฟจ๋า
First,
ก่อนอื่นเลยเนี่ย
I'm sorry for what happened between you and Raven.
ฉันต้องขอโทษ ด้วยสำหรับเรื่องระหว่างเธอกับ raven
In the end,
สุดท้ายเร เวนก็มีเจตจำนงเป็นของตัว
she had her own motives.
เอง ในมุมนั้นเธอก็เหมือนท่าน
In that way, she was a lot like
orchal มากเลยนะล่ะ
As you've discovered,
ก็ให้เธอรู้เธอถูกสร้างขึ้นโดยมนุษย์ที่รอด
you were created by the surviving humans
ชีวิต ให้ดูเหมือนและทำตัวเหมือนพวกเขา
them.
And us,
และพวกเราก็ไม่ใช่อื่นใดนอกจากเป็นสัตว์ประหลาด
we're nothing but monsters. Right from the start, we struggled to coexist.
แค่เริ่มก็อยู่ร่วมกันได้ยากแล้ว
Of course we did.
เราพยายามแล้วนะ ไม่ใช่พยายามนะ
Because we Naytibas,
เพราะว่าเนติบาอย่างเรานะอ่อนแอ
we were not yet mature enough to fully accept
เรายังไม่ เติบโตมากพอจะยอมรับสิ่งมีชีวิตอย่างพวกเธอ
this
ความโง่เขลาที่ส่งผลให้เกิดโศกนาฏกรรม
foolishness. In the end,
ท้ายที่สุดแล้วเราก็ต้องยอม ทิ้งความเป็นมนุษย์เพื่อ
gave up our humanity in order to survive.
ความอยู่รอด อะไรวะเนี่ย ไข่แกเหรออันทาแก
Then you threw us out into space!
อ๋อแกก็เลยโยนพวกเราออกนอกอวกาศงั้นสิ
Earth is too small for both our species to coexist.
โลกนี้มันเล็กเกินกว่าที่พวกเราสองเผ่าพันธุ์จะอยู่ร่วมกันได้นะจ๊ะ
However,
ยังไงก็ตามนะ ถึงแม้เนติบาทั้งหมดจะหายไปก็เถอะ
even if all the Naytibas disappear, it's impossible for your kind to succeed the human race.
การที่เผ่าพันธุ์ของเธอจะก้าว ข้ามมนุษย์มันเป็นไปไม่ได้
After all,
ที่จริงแล้วเธอถูกสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมด
you were created entirely from scratch.
ไม่มีแม้แต่ดี เอ็น เอ ของมนุษย์ด้วย ซ้ำ
No human D N A at all.
And what is it you're going to do?
แล้วนายทำไงต่อ ล่ะฮะ
You think you're the one to end this
นายคิดว่าจะเป็นคนที่จบการเข่นฆ่าโหดเหี้ยมนี้ได้เหรอ
gruesome slaughter?
Yes.
ใช่
I've been researching for decades to find a way.
ฉันค้นคว้ามาร่วมสิบปีเพื่อ หาหนทาง
A way for us all to become the inheritors of the human race.
หนทางที่เราทุกคนจะได้กลายเป็นผู้สืบทอด เผ่าพันธุ์มนุษย์
An Andro Eidos,
แอนโดรไอโดสที่ มี hyper body สอดประสานที่ทันสมัยที่สุดเท่าที่มีมา
the most advanced unison body
กับสุดยอดเนติบาที่ไม่
and the ultimate Naytiba that has not succumbed to its hostile instincts.
ยอมจำนนต่อสัญชาตญาณดุร้ายของตน เออ อย่าบอกนะ
These are the two necessary ingredients.
นี่คือวัตถุดิบที่จำเป็นสองอย่าง เฮ้ย หมายความว่าไง หรือว่าเราจะมีลูกกัน ใช่แล้วเธอกับฉัน เอาเหรอ เราทั้งคู่เราจะเป็นละต้องทำลูกกันใช่ ไหม
We are what is needed.
เหรอ
Eve,
อุ้ยอีฟ ฉันขอยื่นข้อเสนอ
I offer you
สุดท้ายเธอเอาละอย่าบอกนะ
one last deal. Let us become whole.
มาเป็นหนึ่งเดียวกันเถอะอันไง อุ้ย
One being.
ร่างเดียวอุ้ย
A single,
to become one เหรอ
deformed human species.
เผ่าพันธุ์มนุษย์ที่มีวิวัฒนาการเพียงหนึ่งเดียวอุ้ย
If we fuse together,
ถ้าเรารวมร่างกันเราจะเป็นต้นกำเนิดของเผ่าพันธุ์มนุษย์พันธุ์ใหม่
we can truly become the seeds of a new human race.
ได้ เหรอ
That, that's insane!
เฮ้ยนั่นมันบ้าชัดๆ
There's no point in listening to this, Eve!
เอ้ยมีลูกกันดีกว่าไหม ไม่มีประโยชน์ที่ฟังมาหรอกอีฟ
At this rate, Mother Sphere will do the same thing over and over.
ถ้าเป็น อย่างนี้ต่อไป มาเธอร์สเฟียก็ทำเหมือน เดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่จบสิ้นนะจ๊ะ
I wouldn't be surprised if she even destroyed
ฉันจะ ไม่แปลกใจ เลยถ้าเธอจะทำลายกระทั่งโครนีและ ตามด้วยโลก
and thereby Earth. As you know,
อย่างที่เธอรู้มามาเธอร์สเฟีย จะไม่ยอมหยุด
will not stop. But this is not the path
แต่นี่ไม่เป็นเส้นทางที่มนุษย์ควรจะไปนะ
should
เออ
But there's no proof that this
แต่ก็ไม่ได้พิสูจน์ว่าการรวมร่างนี่คือหนทางที่ถูกต้อง นี่นา
path to take. Especially considering everything you've done.
ยิ่งดู จากทั้งหมดที่แกทำเอาไว้ด้วยอ่ะ เออเว้ยขึ้นแกเลยเว้ย เดี๋ยวขึ้นมึงขึ้นกูแน่
You're right, Lily.
เธอพูดถูกนะลิลลี่ เพียงแต่ ว่าความปรารถนาที่ช่วยมนุษย์เผ่าพันธุ์ใหม่
I wish to save a new humans and surviving humans was,
กับมนุษย์ที่เหลือรอดชีวิตอยู่น่ะ เคยเป็นและก็ยังเป็นอยู่ด้วยนะ
is,
เป็นอยู่คือพูดตามสัตย์จริง
sincere. As unbelievable as it may be.
แม้จะฟังดู ไม่น่าเชื่อเท่าไรก็ตามนะจ๊ะ เอาเว้ย อะไรอะ Hypercell อะ
Lily.
ลิลลี่แล้วนี่ไปสิจ๊ะ
But this
แต่นี่มัน
This is the last hypercell needed to build Zion.
นี่คือ Hypercell สุดท้ายที่ต้องใช้เพื่อสร้างไซโยนขึ้นมานะ
Xion can be saved no matter what
ยังพอช่วยไซโยนได้ไม่ว่าอีฟจะเลือกทางไหนก็ตาม
It would mean so much if you
มันจะมีความหมายมากเลยนะถ้าเธอทำมันเพื่อฉัน
Eve,
อีฟ
your mission is to eliminate.
ภารกิจของเธอคือกำจัดฉัน
If you fuse with me,
ถ้าเธอรวมร่างกับฉัน
the Elder Naytiba, as you know, will cease to exist.
ที่เป็น Elder naytiba อย่างที่เธอรู้ ตัวตนของฉันก็จะหายไปตลอดกาลเอาเหรอนึกว่าทำลูกกัน โถ
Is there any better way?
มีวิธีที่ดีกว่านี้ในการทำภารกิจของเธอให้สำเร็จไหมล่ะ
Eve,
อีฟ จับมือฉันสิ อุ๊ย
take my hand.
เสียว
I could save you.
ฉันช่วยเธอ ได้
We can save each other.
เราช่วยกันและกันได้นะ จ๊ะ
We can save everyone.
เราช่วยทุกคนได้ เอ้ย เอาไง เอาละครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ spoil นะครับ ก็คืออันนี้คือฉากจบแรกนะ ไม่จับมือเว้ย เออ
Sorry.
ขอโทษนะจ๊ะ
I can't accept this.
ฉัน ยอมรับไม่ได้หรอก เออ อีฟ
No matter how much blood
ไม่ว่าเลือดจะเปื้อนมือของมาเธอร์ส
has stained Mother Sphere's hands, and
เฟียร์มากแค่ไหน และ ไม่ว่าภาระที่แกต้องช่วย
no matter how heavy the burden is
ชีวิตมนุษย์ที่เหลือรอดจะหนักหนาเท่าไหร่ก็ตาม
to save the surviving humans, I don't want to be controlled by those things anymore.
ฉันก็ไม่อยากถูกควบคุมด้วยเรื่องพวกนั้นอีกต่อไปแล้วล่ะ
I want to make my own decisions, as nobody else but myself.
ฉันจะเลือกการตัดสินใจ ของตัวเอง ไม่ใช่ด้วยคนอื่นอีก แต่เป็นตัวเองเว้ย เออ
All decisions.
ทุกการตัดสินใจ
Even the decision
แม้แต่การตัดสิน ใจว่าจะทำลายแกซะ
to bring you down.
เอ้ย ช่างเย็นชา
All right.
โอเค
This is also very like you.
ก็ ก็สมเป็นเธอมากเลยนะ
I understand.
ฉันเข้าใจนะจ๊ะอีฟ
However,
เพียงแต่ว่า
I still have
ฉันยังมีสิ่งที่ควรค่าให้ปกป้องอยู่ เอาเว้ย สู้แกใช่ไหม
Eve,
อีฟ
I wish you
ฉันขอให้เธอโชคดีนะจ๊ะ
Adam,
อ ดัม
Eve isn't alone this time.
ครั้งนี้อีฟไม่ได้อยู่ด้วยตัวคนเดียวแล้วนะ เออ มีฉันด้วยเว้ย
Lily,
ลิลลี่ ขอร้องอย่ามา ยุ่งเรื่องนี้
stay out of
เออ อย่าเจือกอะอย่าเจือก
Huh, you wish!
เฮ้ยฝันไปเถอะ เอาเว้ย เฮ้ย เอาโว้ย เอา
What?
อะไรกันมาเนี่ย โอ้โห เรียบร้อย เอ้ย ตัวกอคอคอ คองอจอชอ
Adam.
adam ไอ้ดำ มา เออ มา อิ ตกใจ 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 นี่ ภารกิจ อี โปรโตคอล นะครับ อย่าวาร์ปดิ ขอตีหน่อย เออ ขอตี เออ ขอตี ขอตี เออ ตี เอ้ย ตี เฮ้ย มันไม่สู้เลยวะ ไม่สู้เลยเหรอ เฮ้ย
This is not the path that humans should take.
แต่นี่ไม่ใช่เส้นทางที่มนุษย์ควรจะไปแล้วล่ะ เฮ้ย มันไม่สู้เราเลยวะ เราช่วยทุกคนได้นะ เอ้ย เอ้ย เออมีโจมตี มีโจมตี นี่ ไอ้นี่ ตี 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 เออ
The truth doesn't need to be kind, only true.
ตี เอ อ เอ้ย เหรอ เป็นความจริงใช่ไหม มา เออ
We're like mirrors.
เราเหมือนกระจกสะท้อนกันละกันเหรอ เฮ้ย อย่ามาโน้มน้าว อย่า เดี๋ยวจะหัวใจอ่อนไหว
Can only bring darkness.
คืนเป็นแบบนี้ต่อไปจะมีแต่ความมืดมิดรออยู่ข้างหน้า อ่ะ แกตายซะ เรียบร้อย เฮ้ย มันไม่สู้เลยวะ เฮ้ย เอาเว้ย
Working!
ใช้งานได้แล้ว ตาฉันละ เอา เอ้ย นี่เรา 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 เอ้ย
All we need is for you to disappear!
ขอแกหายไปสักที ไปซะ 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 เฮ้ย เป็นไรเลยวะ ลิลลี่ นี่เรา โอ้โห จริงพลังมหาศาลแน่นอนนะผมว่า
Lily, I
ลิลลี่ขอโทษนะ เอาเฮ้ย
Lily!
ลิลลี่หลบไป เอ้ย เอาไว้ชุดหายไปเลยวะ หุ่นยนต์น่ะ
<sighs>
อีฟ
You truly are.
เธอช่างนม โตเหลือเกิน เอ้ย ช่างมหัศจรรย์เหลือเกิน เออ หุ่นดี
I must shed my humanity
ฉันต้องละทิ้งความเป็นมนุษย์ แล้วกลายเป็นสัตว์ ประหลาดซะ
and become a monster.
เออ ไปแอบกันนะ ลิลลี่ เอ้ย ดูท่า เฮ้ย เอาเว้ย มันเอาจริงแล้วเว้ย ละทิ้งความเป็นมนุษย์ใช่ไหม เป็นสัตว์ประหลาดสินะแก เอาเว้ย อุ๊ย แสบตา ขาว อุ๊ย อะไรวะเนี่ย เอาเว้ย แม่งแปลงร่างสมบูรณ์แล้วเว้ยเอาเว้ยโอ้โห เอาไงเนี่ย สู้ได้ไหมเธอ เอาเว้ย นี่เหรอร่างที่แท้จริงของเอลเดอร์เนติ มา
So now it really begins.
เอาจริงแล้วสินะแก เอาดิ เฮ้ยอยู่ไหนวะ เออ อุ้ย เอ้ยเดี๋ยวโอ้โห มาแก เออ เออ เอออุ้ยเดี๋ยว นี่เรา เอ้ยโอ้โห อะไรวะกาดไม่ค่อยได้วะ แก เออเอาอุ้ย เอ้ยเดี๋ยว ใจเย็น เอ้ยเออมาดิ นี่ไปไหนวะ เอ้ย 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 เอ้ยโอ มาแก แกมา แก ไอ้ดำเออจิ้มตูดไอ้ดำ เออ เอาไป เออเอาไปเออไปอีก ก็ไม่เท่าไหร่นะบอลนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวอุ๊ยไม่เท่าไหร่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย อันแน่ เออมาดิ เออเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยโอ้โหแรงแรงยากว่ะ อุ้ยเดี๋ยว อุ้ยเดี๋ยว สองตัว เอ้ยโอ้ยหมดแล้ววะเฮ้ยแย่แล้ววะ ตายไหมเนี่ย ตายวะ ตายเอาวะ โอ้ อย่าบอกนะว่าตายโอ้ตายจริงวะ ยิงไม่หมดนะ โอเคไป เอ้ย แม่งขี้โกงอ่ะ เฮ้ยทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ ปืนไม่มี โอ้โหทำอะไรเนี่ย ทำอะไรวะ อูอู เฮ้ยหลบดิเออเออ ระวังมันมามันมาละ นั่นไง เออ มาเหมือนกันเว้ยเออมา แก แก อย่าหนีดิ อย่าหนี ไปไหนวะ อย่าหนี อย่าหนีแก เออ เอ้ยซัด ซัดเข้าไปเออ มาแก เอาหมด หมดโปรละเอ้ย ไอ้นี่มันขี้โกงอ่ะ มันเล่นใช้ วิชาแบบ เออ นี่เราเออ นี่เรา ไอ้ดำแก เออ ไปไหนละ เออเอ้ยเดี๋ยว เอ้ยมาดิ มาดิ เอ้ย ไอ้เน่ นี่เราเออ เอาไป กระซวกหนึ่งทีตายไหมแก บิด เออบิดซ้ายบิดขวา โทษฐานที่ขี้โกงแก แก แกแก ขี้โกงไอ้ขี้โกงไอ้ขี้โกงไอ้ขี้โกง เรียบร้อยขี้โกงเออ เรียบร้อยไหมเออแม่งใช้ ท้ายเราตายทีเดียวนะ แก มาเฮ้ยทาคีเว้ยเป็นไงตัดซะ เออ โทษฐาน นี่เรา เออเอาไป สัตว์ซ้ำอีกที เออ นี่มัน Stellar Blade Die Twice Sunshine Die Twice เอ้ย ตายสองทีนะฮะเออปั๊มปั๊มได้ทีหนึ่งนะ เป็นไง ไอ้ดำ เรียบร้อย กลับสู่โคโลนีนะครับอันนี้ก็คือฉากจบแบบกลับสู่โคโลนีนั่นเองนะ
Adam,
adam ฉันขอโทษนะจ๊ะ ที่จิ้มนายอ่ะเออ เอ้ยยายกอดเดี๋ยว อีฟจ๋า ในเมื่อเป็นแบบนี้ประวัติศาสตร์ของมนุษย์ก็จบสิ้นแล้วล่ะ
Your will,
ความพยายามของเธอ
your
การกระทำของเธอ การตัดสินใจของเธอ
decisions.
I just
ฉันแค่หวังว่าทุกคนจะได้รับ การนำทางไปยังเส้นทางที่ถูกต้องนะจ๊ะ
that everyone is guided in the right direction.
เออ ตายไปซะ นี่เป็นฉากจบแบบที่หนึ่งนะครับ คือการคืนสู่โคโลนีเลยนะ เอ้ยเหลือจะเท่ากระดูก หมดแล้วสินะ พวก naytiba ทั่วโลก
Adam.
ไอ้ดำ เฮ้ยโอ้โห โครงกระดูกนี่แบบเป็นทองเลี่ยมทอง
Goodbye.
ลาก่อนนะจ๊ะ เออ เอ้ย
Eve?
อีฟ เสียงแปนแหลนมาเลยนะ เอ้ย อะไรอีกล่ะ เอาไว้ไข่แตก
Eve! The nest!
เฮ้ย เนสมัน
Hurry!
เร็วเข้า ไป หนีใช่ไหม เอาเว้ย โดนทับไปซะ เอ้ย หนีทันนะจ๊ะ เอ้ย ใครอะ
A starry night.
คืนพร่างดาว
Reading the future
การอ่านอนาคตก็เหมือนการทำแผนที่ของท้องฟ้ายามค่ำคืน
is like mapping out the night sky.
เฮ้ยหรือว่า
And sometimes
และบางครั้งเธอจะเห็นแสง
catch a glimpse of a shooting star falling towards Earth.
ดาวตก ร่วงหล่นลงสู่โลก
Yes,
ใช่แล้วการ เห็นอนาคตเป็นอย่างนั้น
seeing the future
นั่นแหละ
is just like that. I fully respect your decision,
ฉันขอรับการตัดสินใจของเธอนะอีฟ แม้ว่ามันเป็นทางเลือกที่
even if it is a bittersweet.
หวานอมขมกลืนอยู่สักหน่อยนะจ๊ะ
I will be waiting for you,
ฉันจะรอเธอและเฝ้าดูอยู่เสมอ
and I will be.
Mother Sphere.
มาเธอร์สเฟีย เอาล่ะ เสร็จหรือยัง
Finally
มันจบแล้วใช่ไหมจ๊ะ คุณแม่เอ้ย
Yes, it is,
ใช่
Eve
นี่อีฟกับลิลลี่
and Lily. It is time to go home.
ได้เวลากลับบ้านแล้วล่ะ เออ กลับสู่โคโลนีใช่ไหม กลับไงวะ เอาเว้ย เอายานมารับวะ เออ ยานหน้าตาประหลาดมากเลย
We still have things to do.
แต่เรายังมีงานต้องทำนะ
First,
ก่อน อื่นไปหามาเธอร์สเฟียกันเถอะนะ
let's pay Mother Sphere. We have a few questions for her.
เรามีคำถามบางอย่างจะถามเธอจำได้ไหมล่ะ เออ ไป ส้นสูงนี่ยะ ไปแล้วเว้ย บ๊ายบาย Earth อ๋อนี่ยานหน้าปกใช่ไหม หัวเก้าอี้นั่งสบายสุดเลยนะเธอ มีป๊อปคอร์นไหม
Ah,
อ่าฉันมองเห็นโคโลนีแล้วล่ะ
I can see the colony.
ไหนอะ
Oh.
เออ แต่ แต่อะไรวะ เนี่ยเหรอ อยู่ใกล้โลกแค่เนี้ย เอาจบนะครับ Director จบแล้วนะ เออ ก็เป็นฉากจบแบบที่หนึ่งนะครับ ซึ่งก็คือ กลับสู่โคโลนีนะครับ มนุษยชาติก็สูญสิ้นไปนั่นเองนะ เราก็เป็น Android นะครับ กลับสู่ Mother Sphere ส่วนฉากจบแบบที่สองเนี่ยผมจบไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมปฏิบัติภารกิจกับลิลลี่ไปจนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ คือต้องไม่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึงจะได้นะครับ แบบที่สองนะ ส่วนแบบที่สามเนี่ยเป็นแบบที่เรียกว่า perfect ที่สุดนะครับ ก็คือเราเลือกจับมือกับ adam นั่นเองนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะว่า ฉากจบแบบเลือกจับมือ adam จะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ JookNoi Channel ช่องสัพเพระ GTO นะครับ Game Travel and Others Unbox and Review นั่นเองนะ การเดินทางเพื่อตามหาความจริงยังคงดำเนินต่อไป หรือว่าจะมีภาคสองเนี่ยฮะ